อ่าครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการถ่ายวัตถุนะครับหรือสินค้าเนี่ยให้เคลียร์ คือให้มีเงาสะท้อนเนี่ยน้อยที่สุดนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตุ๊กตาตัวนี้ก่อนทีนี้ผมจะให้เห็นตั้งแต่เริ่มเลยนะครับมันจะได้เห็นความแตกต่างแฟลชที่ใช้เนี่ยนะครับกำลังของมันเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดแล้วเรา test test ตอนถ่ายเลยว่า over under แล้วก็ปรับให้มันตรงนะครับเดี๋ยวอาจจะดูที่จอด้วยก็ได้นะครับอ่าแล้วอาจจะมีคนถามว่าแล้วโหมดแฟลชเนี่ยจะต้องตั้งเป็น ที ที แอล เป็นอะไรไหมไม่ต้องนะครับตั้งเป็น manual ปกติเลยเอาแค่กำลังแรงเบาแค่นั้นพอเพราะว่าจะได้เห็นว่าโอเคมันทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าบางคนมีแฟลชที่รุ่นเก่า ที ที แอล ไม่ได้ใช้ได้แต่ manual อย่างเดียวเราก็จะสามารถถ่ายแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับทีนี้เราจะใช้แฟลชโดยไม่มีอะไรเลยเนี่ยฮะสังเกตนะครับแฟลชจะไม่มีอะไรมากรองลักษณะมันก็เหมือนกับพระอาทิตย์ที่มันส่องแสงในวันที่แดดมันร้อนแรงมากนะครับสาดลงมานะครับรูปที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ก่อน อ่านะครับเห็นไหมครับว่าแสงเงาเนี่ยเงามันจะแข็งมากเหมือนแดดตอน กลางวันตอน เที่ยงตอนบ่ายโมงนะครับนี่ประมาณสักบ่ายโมงนะเงาจะจะร้อนแรงแบบนี้ทีนี้อุปกรณ์ นะครับที่เราจะทำให้มันเคลียร์เนี่ยง่ายที่สุด ทุกคนหาซื้อได้แน่นอนคือฟิวเจอร์บอร์ดที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรก เราจะใช้ ฟิวเจอร์บอร์ดสองแผ่น จะไซส์เล็กหรือใหญ่ก็ได้นะฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยนะครับวิธีง่ายสุดนะครับคือเราจะใช้สกอตเทปติดหรือไม้หนีบไม้หนีบหนีบกลางเลย แล้วก็ทำแบบนี้ครอบมันลงไป นะครับ เสมือนว่าตอนเนี้ยเมื่อกี้มันแดดตอนบ่ายโมงใช่ไหมในวันที่ท้องฟ้าแบบแจ่มใสมากเลยแล้วก็แสงแรงมากคือท้องฟ้าไม่มีเมฆไม่มีหมอกเลยตอนนี้ประมาณเหมือนว่าแสงแดดเริ่มเย็นละตอนเย็นแล้วมีมีการกรองของ ของเมฆนะมันก็จะ soft soft นุ่มทีนี้ดูลองดูลองดู นะครับอย่างที่บอกว่าเราจะเรียน สิ่งถูกจากสิ่งผิดก่อนนะนี่นะผมให้ดูนะอ่าตรงนี้ก่อน โอเคอันเนี้ยเมื่อกี้ เราวัดแสงคือเรา test ไว้แล้วจากรูปแรกนะครับเราเปิดที่ F ประมาณ สิบเอ็ด ทีนี้พอมันแสงมันโดนกรองไปแล้วผมไม่ได้เปลี่ยน F เห็นไหมมันก็จะมืดนะครับวิธีการ นะหนึ่งคือลด f stop ลงนะครับอย่างนี้น่าจะประมาณสัก stop หนึ่งหรือ stop ครึ่งก็ได้อ่ะโอเคผมปรับมาเหลือที่ เอฟ แปด อ่าจากเมื่อกี้นะถ่ายเป็นที่ เอฟ แปด ปึ๊บเป็นที่ เอฟ แปด เห็นไหมมันขาวขึ้นก่อนแล้ว อ่าทีนี้ลองสัก ห้าจุดหก ห้าจุดหก ครึ่งนะครับประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วกันหรือ หกจุดสาม ก็ได้ผมถ่ายที่ หกจุดสาม แล้วกัน เห็นไหม ว่ามันใสขึ้นแล้ว นะครับทีนี้การลด F เนี่ยมันก็ทำให้รูรับแสงมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นซึ่งงานบางอย่างที่เราต้องการรูแคบ ทำไงเราต้องการที่รูรับแสงแคบกว่านี้ เราก็ จากจากรูปแรกอันนี้ที่ผมบอกอ่าอธิบายก่อน จากรูปแรกอันนี้ นะครับพอเรากรองเข้าไปใช่ไหมครับถ้าเราจะใช้ เอฟ สิบเอ็ด เหมือนเดิมเนี่ย สองทางคือเราต้องไปเพิ่มที่ กำลังของแฟลชแทน อย่างตอนเนี้ยผมตั้งแฟลช manual อยู่ที่ หนึ่งส่วนหกสิบสี่คือกำลังของมันน่ะ ซึ่งมันยังสามารถแรงได้อีกเยอะแยะเลยนะเราก็อาจจะตั้งไปเป็นหนึ่งส่วนแปดหรือหนึ่งส่วนสี่ไฟมันก็จะแรงขึ้นโดยที่ เราไม่ต้องไปเปลี่ยน F ใช่ไหมพอเข้าใจไหมทีนี้อ้าว ทุกคนสังเกตนี่ไหมสังเกตตรงนี้ไหม แสงที่มันไม่เท่ากัน แสงที่มันไม่เท่ากันมันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก ช่องด้านนี้นี่ดูมือเห็นมือผมนี่ไหม ที่แฟลชแสงมันลอดเข้าไปแสงมันลอดเข้าไปได้ นะครับพอมันลอดเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้น้ำหนักแสงที่ลง ตรงพื้นนะตรงฉากกับตรงนี้ไม่เท่ากันนะนี่ผมนึกบอกว่ามันมีผลมันมีผลตั้งแต่การเลือกฉากเลยที่มันไม่เท่ากันเพราะว่า ไอ้ตัวโดมเนี่ยที่ผมทำอย่างเงี้ย มันเข้าไปชิดไม่ได้ ยังไงมันจะมีช่องโหว่ มันเข้าไปชิดไม่ได้ อ่าดูเห็นไหมยังไงมันจะมีช่องโหว่อยู่ฝั่งนี้นะช่องโหว่ฝั่งนี้แต่ถึงบอกว่ามันอยู่ตั้งแต่การการเลือก แต่ถ้าผมเปลี่ยนเพราะเรารู้แล้วนี่ subject เรามันเล็กนิดเดียว เราใช้ subject ที่ชิ้นเล็กนะครับ ผมเปลี่ยนจาก ฉากอันนี้ นะครับให้มันเล็กลงให้มันเล็กลงอ่าเดี๋ยวผมจะลองแกะดู ปั๊บ ให้มันแกะดูอ่ะโอเค เพื่อความรวดเร็วนะครับผมจะ จริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องแบบเอาขามันลงนิดนึงนะขามันลงให้มันให้มันเป็นชิ้นนี้ชิ้นเดียวกันแต่นี่ผมให้เห็นด้วยความรวดเร็วก่อน เบื้องต้นก่อน นะครับทีนี้ถ้าผมทำแบบนี้ ใช้ฉากชิ้นเล็กใช้ฉากชิ้นเล็ก นะครับเวลาผมเอาโดมเนี่ย มันจะครอบได้ค่อนข้างสนิทมากกว่า เห็นไหมเห็นหน้าข้างไหม รูที่แสงจะลอดมันก็ น้อยละใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ลองถ่ายดูใหม่ เอฟ ที ห้าจุดหก หกจุดสาม เหมือนเดิมปึ๊บ เห็นไหม ไม่มีแล้ว ตรงนี้ไม่มีแล้ว ใช่ไหมครับ ผมถึงบอกว่าบางทีนิดเดียวเนี่ยแค่การเลือกใช้อุปกรณ์พวกนี้ มันก็มีผลนะมันก็มีผลแล้ว การเลือกใช้โต๊ะเวลาเราถ่ายสินค้า ตั้งแต่การเลือกใช้โต๊ะการเลือกฉากขนาดของมันในในแต่ละอย่างการเลือกอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยนะครับมีผลหมดเลยมีผลหมดเลยโอเคทีนี้เดี๋ยวเพราะว่าผมทำให้เห็นอีกชัดๆตรงเนี้ยที่ผมทำอย่างนี้ ที่ผมลงไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า ขาตั้งที่ผมเลือก นะครับมันต่ำสุดมันได้เท่านี้ไง ถูกไหมผมคิดให้ดูง่ายๆเลยเนี่ยต่ำสุด จริงๆมันต้องอยู่ประมาณนี้ถ้างั้นเนี่ยโอเคตอนนี้ผมมีขาตั้งสองอันผมจะสลับ ผมทำเห็นๆเลย เพราะว่าขาตั้งตัวนี้ เมื่อลดขนาดลงแล้วเนี่ยมันได้เตี้ยมากกว่า ครับแล้วผมจะเอาขานี้ไปเป็นขาตั้งฉาก เอาขานี้ฮะมันเตี้ยกว่าเอามาเป็นขาตั้งฉากแทน อ่าเห็นไหมทีนี้ผมได้แล้วสกอตเทป ก็ทำให้มันเป็น slope เนี่ยแหละครับ ทำเป็น slope ปุ๊บ อ่ะ เสียงเหมือนเดิม โอเค แฟต สังเกตว่าฟิวเจอร์บอร์ดตอนนี้เราใช้เป็นสี่เหลี่ยม นะ มันมันมันจะมี เทคนิคที่ใช้ได้หลายแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับแต่นี้เราเอาแบบเป็นทั้งแผ่นก่อนคือซื้อมาปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลย เอามาใช้เลย นะ เห็นไหมครับ ใส่ไหมใส่แล้วรูปนี้ นะครับ แล้ว โอเค เราจะมีอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริม อีกอย่างหนึ่งก็คือหลักการของมันเนี่ยคือการสะท้อนนะครับเราใช้แสงเนี่ยแสงมันในเมื่อมัน ตรงมันแข็งเนี่ยนะครับเราก็หาอะไรไปกรองมัน เพื่อให้มัน สะท้อนและทำให้แสงมันเคลียร์นะครับ พวกถ่ายงานสำหรับ ไปไดคัตเปลี่ยนพื้น หรือถ่ายสินค้าเพื่อจะลงขายเนี่ยใช้วิธีนี้ได้เลยได้หมดเลยแล้ว เทคนิคนี้เป็นการช่วยลดเงาสะท้อนด้วยนะครับสะท้อนในสิ่งที่โอเคที่เราไม่ต้องการ เช่นถ่าย สีเงินสีทองใช้วิธีอย่างนี้ได้เลย พวกอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้แท่นอย่างนี้มันเป็นแท่นสำหรับเวลาเขาใส่พวกเมนูเนาะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆพวกนี้แล้วก็พวกกระดาษเศษกระดาษทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละครับ มันช่วยเราได้ ผมจะเอามาโอเคเดี๋ยวผมตัดก่อน เนี่ยเห็นไหมฮะ สิ่งที่เราได้คือ รีเฟก เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแสงมันมาทางนี้ใช่ไหมตัวเนี้ยกว่ามันจะสะท้อนเนี่ยมันไกลมันไกลใช่ไหมฮะ แสงที่มันจะสะท้อนตัวเนี้ยเราทำให้มันใกล้ขึ้นเห็นไหมมันใกล้ขึ้น ตั้งยังไงก็ได้ให้มันตั้งให้อยู่อ่ะอ่าเข้าไปปุ๊บ แล้วอีกทีหนึ่ง เห็นไหม นี่คือภาพหลังกล้องโอเคผมอาจจะขอผมขออนุญาตเพิ่มเพิ่มแสง ขึ้นไปอีก เห็นไหมครับ จากไฟดวงเดียวมันค่อนข้างใสละ เห็นไหมเห็นรายละเอียดทุกขุมขน นะครับโอเคนะผมจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนสินค้าอ่านี่มันก็จะมี เหลี่ยมมีเงาของมันเหมือนกันนะครับแสงประเภทนี้นะครับแบบนี้เหมาะสำหรับถ่ายพวกอะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่คุณ ที่คุณต้องไม่ต้องการเงาไม่ต้องการอะไรถ่ายเสร็จปุ๊บอ้าวใส่ราคาใส่อะไรลงขายได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปเปลี่ยนพื้นอ่า อ่ามาแล้วครับเป็นไง นี่คือ เบสิกที่ง่ายที่สุดนะ นะฮะ ใช้แฟลชดวงเดียว นะครับแล้วก็ได้ภาพคุณภาพที่สูงเพราะเราใช้ ไอ เอส โอ ต่ำสุด ไอ เอส โอ ร้อยรูปนี้คุณจะขายสต็อกหรือคุณจะทำอะไรก็ก็ได้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมลองขออีกนิดนึง นี่แบบแรก ถ่ายได้กับสินค้าทุกประเภท ผมมั่นใจว่า ถ้าดูจากรูป แล้วก็มีไอ้ตัวนี้อยู่ด้วยเนี่ย แล้วให้ทายความเกี่ยวโยงกันผมก็คิดว่า หลายคนคงนึกภาพไม่ออก นะครับและเห็นไหมฮะเนี่ยความสวยของมัน มันจะมีเฉดเงาด้วย เห็นไหมฮะทีนี้ ในกรณีที่ เราต้องการ ฝั่งนี้แรงกว่านี้ อย่างที่บอกนะครับก็คือว่า อย่าจำแค่รูปแบบอย่าจำแค่รูปแบบให้พยายามเข้าใจนะครับแล้วก็ คิดต่อ นะคิดต่อเสร็จแล้วก็ใช้จินตนาการนั่นแหละ แล้วทีนี้มันจะต่อยอดได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าถ้าผมขอกลับย้อนไปรูปรูป รูปน้องคนนี้ ถ้าผมต้องการฝั่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับสว่างกว่านี้ล่ะ ตรงนี้มันไม่พอ กระดาษมันไม่พอแล้ว ความสว่างของการสะท้อนกระดาษไม่พอ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมก็จะใช้ กระดาษฟอยล์ หรือกระดาษสีเงินนั่นแหละ นะครับ เนี่ยทำให้ยับยับก่อนมันจะได้เกิดการหักเหของแสงที่ ที่เยอะขึ้นนะผมนี่ออกก่อน อันนี้เป็นที่มาของสไตล์โอท็อปนะครับที่บอก เห็นไหมฮะทีนี้ผมจะได้ ผมจะทำอย่างง่ายๆเลย ผมจะได้ reflect ที่เป็นสีเงิน ชิ้นเล็กผมก็ตัวนี้ใส่เข้าไปอ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ตัวสินค้าก่อน จะได้ย้อนกลับไปดูแบบเดิม นะครับ ปึ๊บ ปุ๊บ นี่ครับ ใสขึ้นไหม ฝั่งนี้ ทีนี้สังเกตว่าตอนนี้เราถ่ายไปส่วนใหญ่จะเป็นแนวระดับระดับกล้องนะครับซึ่งจริงๆเราสามารถจะถ่ายได้กับ สินค้าทุกประเภทอย่างที่ผมบอกกับแสงแบบนี้นะครับที่ไม่ต้องการเงาสะท้อน